ซากาโมโต้เดย์อนิเมะที่ทุกคนนั้นคาดหวังนะครับว่าจะเป็นอนิเมะแห่งปี แล้วก็ส่งผลนะครับให้มังงะนั้นเปี้ยงเปี้ยงปังปังแล้วก็ mass มากๆเลย แต่ปรากฏว่ารถผ้าป่าคว่ำนะครับเพราะว่าอนิเมะของซากาโมโต้เดย์นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เป็นกระแสเลย แล้วก็ผิดคาดกันไปเยอะ และทำไมถึงเป็นแบบนั้นวันนี้เรามาพูดคุยกันสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับซากาโมโต้เดย์ทั้งหลายเลย ผมต้องขอออกตัวก่อนแล้วกันนะว่า ผมนั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบของโคตรชอบเลยมังงะซากาโมโต้เดย์นะครับเพราะด้วยความที่ว่าเนื้อหานั้นเนี่ยมันง่ายมากๆสนุกด้วยนะครับแล้วก็ภาพสวย แล้วก็แอบเชียร์เยอะด้วยนะครับก่อนที่อนิเมะของซากาโมโต้เดย์จะมาเพราะว่าอยากให้มัน mass mass ปังๆไงและแน่นอนว่านะครับพอมาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะ mass สักเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่ด้วยหลายเหตุผลหลายประการเลยนะครับจนทำให้เนี่ยกลายเป็นอนิเมะผ้าป่าคว่ำแห่งปีไปนะครับทั้งที่จริงแล้วเนี่ยตอนแรกเราก็คาดเดากันว่าเฮ้ยอนิเมะถ้ามาดีปั๊บเนี่ยมันจะดันยอดขายมังงะมากๆเลยนะครับแต่ปรากฏว่าในตอนนี้ยอดขายนั้นก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับแถมแอบจะดู drop ไปด้วยซ้ำนะเทียบกับยอดขายในช่วงก่อนหน้านี้นะครับคือมันแทบไม่ได้ส่งเสริมกันเลยด้วยซ้ำจึงทำให้เนี่ยนี่เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่อาจจะบอกว่าเป็นวิกฤตอย่างหนึ่งเลยของซากาโมโต้เดย์นะครับที่มันไม่ได้ดีนะครับเหมือนที่เราคาดคิดโอเคแหละเดี๋ยวมันจะมีนะครับช่วง part 2ให้เราได้ดูนะครับแต่ผมพูดตรงๆนะส่วนใหญ่เนี่ยมันทำ part 1เสร็จมาแล้ว part 2อ่ะมันก็จะมีเสร็จแล้วไปประมาณหนึ่งนะครับมันไม่ได้แบบเริ่มใหม่หลังที่ถูกด่าแน่นอน จึงก็แทบจะหวังได้น้อยมากๆเลยนะสำหรับซากาโมโต้เดย์นะครับว่าจะกลับมาเปรี้ยงๆปังๆแต่ผมต้องพูดก่อนว่าผมก็ยังเชียร์ทุกคนนั้นก็รอดู cour 2ที่จะมาเดือนกรกฎานี้นะครับเพราะว่ามันก็อาจจะดีก็ได้ถ้ามันดีจริงๆเนี่ยอนิเมะก็เป็นหนึ่งตัวเลือกละกันที่ทุกคนนั้นสามารถรับชมได้ แต่ถ้าถามผมโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็เป็นสายเสพมังงะอยู่แล้วก็ไม่ค่อยเดือดร้อนสักเท่าไหร่แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงละกันนะครับที่มันไม่ได้ปังนะครับอย่างที่คิดเอาไว้ ซึ่งซากาโมโต้เดย์นับได้ว่าเป็นมังงะหนึ่งเรื่องเลยนะครับที่ถูกคาดหวังเลยล่ะสำหรับแฟนๆจำนะครับว่านี่แหละจะกลายมาเป็นเสาหลักตัวใหม่เลยของมังงะนะครับของฝั่งจำนะครับด้วยความที่ว่ามันหลายเรื่องอ่ะจบไปก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจูเจสึไคเซน My Hero Academia ก็จบไปนะครับ2ใน 3 เสาหลักเลยนะที่จบไปนะครับมันก็เหลือเพียงแค่วันพีซเท่านั้นซากาโมโต้เดย์เนี่ยก็ถูกคาดหวังเลยแหละว่าอ่ะเดี๋ยวก็จะมาทดแทนได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นวิกฤตอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะที่จำกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ และต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยอนิเมะซากาโมโต้เดย์นั้นเนี่ยไม่ได้นับว่าเป็นอนิเมะห่วยหรืออนิเมะแย่อะไรเลยนะ ยังเป็นอนิเมะที่ดีหนึ่งเรื่อง แต่เพียงแค่ว่ามันยังดีไม่พอเท่านั้นที่จะผลักดันนะครับในเนื้อหาส่วนมังงะได้ เพราะว่ามังงะแบบทำแบบสมมตินะ 10 คะแนนเต็มเอาไป 9.5 ไม่กล้าให้เต็ม 10 นะ แต่อนิเมะนั้นอาจจะได้สัก 7 คะแนน 8 คะแนน แต่มันเป็นความต่างกันไง มันมีความเปรียบเทียบกันอยู่ เมื่อมีความเปรียบเทียบกันปั๊บเนี่ยมันทำให้นะครับอารมณ์ของผู้อ่านนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นเนี่ยมันไม่สามารถดึงขึ้นไปนะครับทำให้คนนั้นอยากไปตามอ่านมังงะต่อได้นะครับมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ หรือใครที่ไม่เคยดูไม่เคยอ่านมาเลยพอดูอนิเมะปั๊บก็อาจจะมองว่ามันก็เป็นเพียงแค่อนิเมะจืดๆหนึ่งเรื่องนะครับธรรมดาแล้วกันนะครับตามท้องตลาดเท่านั้นนะครับคือผมไม่ว่านะที่ใครจะคิดแบบนั้นนะครับในเมื่ออนิเมะนั้นมันไม่สามารถรีดเร้นประสิทธิภาพในส่วนของมังงะมาได้ดีมากเพียงพอ แล้วก็จุดหนึ่งละกันที่ผมสังเกตเนาะก็คือเนื้อหาเนี่ยของอนิเมะนั้นเนี่ยมันตัดหลายฉากเกินไปนะครับคือมันตัดส่วนสำคัญของเนื้อเรื่องไปทำให้เนี่ยมันดูไม่ค่อย make sense ในหลาย ๆ ส่วน เลยทำให้เนื้อหาพอมันไม่ปะติดปะต่อนะครับหรือนะครับมีเท่าที่ควรมี มันเลยทำให้ซากาโมโต้เดย์นั้นก็กลายเป็นแป๊กในทันทีเลยนะครับอันนี้ผมแอบเสียดายมากๆเลยนะครับอย่างที่พูดแหละว่ามันไม่ใช่มันเป็นอนิเมะห่วยมันเป็นอนิเมะที่ดีพอสมควรแต่ยังไม่สามารถรีดเร้นประสิทธิภาพได้ หรืออีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ อันนี้ที่ผมเห็นนะก็คือส่วนของมังงะเนี่ยมันจะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับก็คือเป็นกระดาษหนึ่งเรื่อง แล้วก็จะเป็นการเล่นนะครับเกี่ยวกับลายเส้นนะครับซึ่งมันจะออกแนว slow slow หน่อยใช่ไหมพอมาเป็นอนิเมะปั๊บมันดันไปทำจุดนั้นเนี่ยก็คือไปเอาส่วนเนื้อหามังงะมาค่อนข้างเยอะไปหน่อย ไม่ได้หมายถึงเนื้อหาสิต้องเรียกว่าอารมณ์ของการอ่านมังงะมันเลยทำให้พอดูอนิเมะที่มันควรจะเร็วกว่านี้ ควรมีความแบบจินตนาการเว่อร์ๆกว่านี้นะครับมันไม่ไปส่วนนั้น มันกลายเป็นว่า slow life นะครับตามเนื้อหาส่วนมังงะ ซึ่งผมต้องพูดก่อนว่ามังงะกับอนิเมะเนี่ยโอเคมันควรเหมือนกัน แต่มันควรจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับที่แตกต่างกันนะครับด้วยความที่ว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับภาพเคลื่อนไหวนั้นมันจะต้องมีความแตกต่างพอสมควร แต่มันจะต้องคงคอนเซปต์เดิมเอาไว้ พอแบบว่าไม่ได้ใส่จิตวิญญาณนะครับหรือนะครับอารมณ์ของตัวละครมากเพียงพอเนี่ยมันเลยทำให้นะครับการ์ตูนนั้นเนี่ยมันก็ขาดจิตวิญญาณ แล้วก็ขาดอารมณ์ให้พวกเรานั้นรู้สึกร่วมไปด้วยนะครับกับตัวอนิเมะนะครับอ่ะก็เป็นจุดที่น่าเสียดายละกันนะ แต่ถ้าถามผมนะอนาคตมันจะสามารถกลับมาเปรี้ยงๆปังๆได้หรือเปล่านะต้องเปลี่ยนสตูดิโออาจจะพูดตรงๆนะอาจจะต้องเปลี่ยนสตูดิโอเลยในการทำหรือนะครับต้องมีการปรับครั้งใหญ่เลยนะครับต้องแบบว่าไป make ให้ดีๆเลยหรือสร้างมันมาแบบให้เข้าถึงอารมณ์ของผู้อ่านจริงๆ หรือว่าผู้ดูต้องผู้ดูนะไม่ใช่ผู้อ่านนะมันต้องเข้าถึงอารมณ์ เพราะว่าถ้ายังหากนะครับยึดคอนเซปต์เดิมๆนะครับอ่านเน้นนะครับ slow life แล้วก็คิดว่าเนี่ยโอเคมังงะมันดีอยู่แล้วก็ตามมังงะทุกส่วนเลยหมายถึงในแง่อารมณ์ของตัวละครนะมันก็จะกลับกลายเป็นเรื่องแบบนี้ที่เราได้เห็นนั่นแหละครับเป็นจุดหนึ่งที่น่าเสียดายเลยนะสำหรับซากาโมโต้เดย์แต่เชื่อได้ว่าอะยังไงก็แล้วแต่นะครับอย่างผมเนี่ยโอเคอาจจะมองว่าอนิเมะเนี่ยมันไม่ได้คุณภาพดีมากเพียงพอแล้วกันให้ดึงดูดผู้อ่านนะแต่เรานั้นก็ต้องตามต่อไปเพราะผมก็ยังคาดหวังอยู่ว่าอะอย่างน้อยๆมังงะมันดีขนาดนี้เดี๋ยวสักวันนึงแหละเดี๋ยวอนิเมะนั้นอาจจะเปี้ยงๆปังๆก็ได้เพราะว่ามันก็มีหลายเคสหลายกรณีนะพอมีการปรับเปลี่ยนจริงๆแล้วอ่ะมันก็สามารถดันกระแสนะครับของตัวการ์ตูนได้แต่ก็ต้องรอดูแหละครับว่าไอ้ดันกระแสเนี่ยมันจะดันได้ถึงไหนเท่านั้นเองและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่าซากาโมโต้เดย์นั้นจะสามารถกลับมาเปี้ยงๆปังๆได้หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องเลยนะถ้าใครไม่เคยอ่านหรือว่าดูอนิเมะแล้วไม่ชอบก็แนะนำไปอ่านมังงะหรือถ้าไม่เคยดูไม่เคยอ่านเลยก็ไปอ่านมังงะมาก่อนนะครับพอคุณชอบปั๊บคุณอาจจะไม่ติดใจอะไรก็ได้ในการดูอนิเมะนะครับเพราะผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่ถ้ามังงะดีดูอนิเมะเนี่ยดีไม่ดียังไงก็ไม่ได้สนมากมายอะไรนะครับขอเพียงแค่ว่าอ่านดูแล้วมันสนุกเพลิดเพลินเท่านั้นเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เราแล้วล่ะในการรับชมนะครับแต่ก็นานาจิตตังนะก็เชื่อว่าจะมีบางส่วนทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบด้วยมันแล้วแต่อารมณ์นะครับของผู้อ่านนั้นๆเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ก็คาดหวังแล้วกันเนาะว่าจะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นหรือมีการแก้เกมอย่างที่ผมได้พูดนั่นแหละสุดท้ายแล้วซากาโมโต้เดย์นั้นจุดเด่นของการ์ตูนเรื่องนี้เลยเนี่ย คือเรื่องตัวของซากาโมโตะเลยนะครับซากาโมโตะต้องเป็นคนอ้วนคนหนึ่งที่โคตรของโคตรเท่เลยนะครับเท่แบบเองเนี่ยโคตรของโคตรเก่งเลยนะ feel แบบว่าเอาสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็สามารถประดิษฐ์เป็นอาวุธในการโจมตีได้หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันดูเว่อร์เวอร์วังๆแต่ซากาโมโตะนั้นก็สามารถรีดเร้นนะครับประสิทธิภาพนะครับของตัวเองมาได้ในระดับ top นะครับมันก็คือ feel แบบจอห์นวิกนี่แหละแต่เป็นจอห์นวิกการ์ตูนซึ่งจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบโคตรดีเลยนะครับอนิเมะต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับและทำให้มันน่าตื่นเต้นเหมือนที่เราได้อ่านมังงะอ่านในท้ายที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงนะครับอย่างที่ผมพูดแหละครับว่ามันคงไม่มีอะไร perfect 100% ทั้งหมดแหละแต่นะครับถ้าคุณสามารถจับจุดได้มันก็จะสามารถกลับมาดีได้ส่วนประเด็นเรื่องยอดขายนั้นเนี่ยไอ้ถ้าหากแบบว่ายอดขายมันดีจริงๆเนี่ยยังเชื่อว่าเดี๋ยวอนิเมะนั้นก็มีมาทำต่อแต่ถ้าแบบอ่ะซีซั่น1แป๊กไปแล้วและซีซั่น2ถ้ามันมีขึ้นมาแล้วมันดันแป๊กไปอีกอันนั้นก็อาจจะต้องโบกมือลาก็ได้นะที่จะได้เห็นในซีซั่นที่3สำหรับซากาโมโตะนะครับซึ่งถือว่าเป็นความเสียหายครั้งใหญ่เลยในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ต้องรอดูนะครับการแก้วิกฤตครั้งนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีปกตอนหนึ่งนะที่อาจารย์ผู้แต่งนั้นเนี่ยก็คือวาดรูปนะครับ feel แบบว่าทุบทีวีทิ้งเนี่ยอาจารย์ผู้แต่งนั้นก็น่าจะบ่งบอกได้เลยแหละว่าก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันนะที่ซากาโมโตะเดย์ในเวอร์ชันอนิเมะนั้นออกมาในรูปแบบนี้นะครับคือมันแบบมันแย่เกินไปเนี่ยเกินกว่าที่จะสามารถรับได้มันแทบไม่เปรี้ยงไม่ปังเลยด้วยซ้ำนะครับอ่ะในท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจเพราะเรานั้นก็ไม่สามารถตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างได้เพียงแค่ดูเพียงแค่เท่านี้แต่ถ้ามันไม่ดีจริงๆก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้แล้วครับว่าก็กลับไปดูมังงะซะนะครับก็คืออาจจะทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกฮิวใจได้ในการดูซากาโมโตะเดย์อย่างผมนะเนี่ยเอาพูดตรงๆนะก็ไม่ได้ดูครบทุกตอนนะอนิเมะอันนี้ขอพูดเลยนะดูไป 3 4 5 ตอนอะประมาณ 5 ตอนน่าจะไม่ผิดและหลังจากนั้นก็ดูนิดๆหน่อยๆคือไม่ได้ดูครบเลยนะครับแล้วก็กลับมาอ่านมังงะต่อนะครับเพราะคิดว่าน่าจะฟินมากกว่าในการรับชมแต่ก็แอบเชียร์นิดนึงเนาะว่ามันจะสามารถกลับมาได้นะครับแบบปังๆละสำหรับซากาโมโตะเดย์ทุกคนคิดเองบ้างครับคิดว่าผมชอบอนิเมะครับก็ไม่ได้แย่นะหรือคิดว่ามันควรจะมีวิถีทางไหนและกันในการแก้วิกฤตครั้งนี้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะเชื่อว่ามีติ่งมีคนที่ชอบซากาโมโตะเดย์เยอะบางคนอาจจะชอบมากกว่าผมก็ได้ลองคอมเมนต์มานะครับและเหมือนเดิมคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณมันจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ